หารถหรูสักคันใช้งานยาวๆ ขอแนะนำคันนี้ครับ มาดูรถกันคันนี้คือ Honda Accord ตัว G10 นะ ปี สองพันสิบเก้า และรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปสุดนะ เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดและไม่ใช่ไฮบริดธรรมดา เขาเรียกว่า Hybrid Tech คือท็อปที่สุดของความเป็น Accord แล้ว มาดูตัวรถกันได้ออปชันอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนี่ได้กล้องรอบคันด้วยนะ ปกติ Honda ไม่ให้กล้องรอบคันให้แต่ LaneWatch นะ แต่รุ่นนี้ได้กล้องรอบคันแล้ว มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้า ไฟ Full แอล อี ดี แบบนี้ ตัวรถสีดำได้ชุดแต่งสเกิร์ตด้านหน้ามาด้วยนะ กุญแจระบบ keyless นะครับ แล้วดูภายใน นี่เห็นไหม ความเป็น Hybrid Tech อะเบาะเขาจะได้เบาะสีน้ำตาลแบบนี้ luxu สุดๆ ขึ้นมานั่งนะครับนี่ ระบบ Honda Sensing มีให้ ดึงพวงมาลัยเวลารถออกนอกเลนเบรกอัตโนมัติครบนะครับ Paddle Shift มี และดูเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น โล หน้าจอเชื่อมต่อ Apple CarPlay ดู map เดินทางไกลแบบสะดวกสบายเลย และนี่เปิดขึ้นมา เอ้า มันคือแท่นชาร์จไร้สายนี่วางโทรศัพท์ไปชาร์จแบตได้เลยนะครับ แล้วก็มีโหมดสปอร์ตให้เล่นนะครับ โหมด อี วี เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ทุกอย่างครบเลย มาพร้อมกับนี่เลย โชว์สักหน่อยแค่แรงซันรูฟนะครับโอ้ยมัน luxu สุดๆ เป็นไงล่ะ รถหรูสไตล์ผู้บริหารใช้ดูโครงสร้างกันหน่อยไหม นี่โครงสร้างเรียงตัวเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิม ในราคาค่าตัวที่เราสามารถจับต้องได้แล้วนะ ปกติ Accord รุ่นนี้เนี่ย ผ่อนไม่ต่ำกว่า สองหมื่น กว่า ถ้าออกรถเนี่ยก็ต้องแบบดาวน์หลายแสนอยู่อ่ะเพราะออกใหม่มันล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันใช่ปะ แต่วันนี้พอหมูมาอยู่ที่ร้านเราแล้ว เหลือเพียง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าฟรีดาวน์เนี่ยก็ตกผ่อนเดือนละประมาณ หมื่นหกพัน หมื่นเจ็ดพัน คร่าวๆนะ แต่ถ้าใครมีงบดาวน์ วางดาวน์เสร็จค่างวดถูกลง โอ้โห แม่หรูจริงๆนี่เปิดท้ายขึ้นมาพื้นที่กว้างนะเห็นปะเบาะพับได้ด้วยแล้วก็นี่อุปกรณ์ทุกอย่าง ครบครันแบบนี้จะเป็นที่เติมลมฉุกเฉินนะครับ โอ้ หรูเลยหรูเลยขับทรงนี้นี่หรูเลย แล้วก็ได้ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ คือแบบเวลาจะถอยถอยเข้าซองใช่ปะมีระบบช่วยจอดนะ คือรถจะถอยให้เองพวงมาลัยหมุนติ้วติ้วเองเลย มาดูกันต่อครับ เวลาขึ้นนั่ง Accord เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะ นี่ปั๊บหย่อนปุ๊บ หัวลงก้มนิดเดียวพอ แล้วนี่ ดูดิโอ้แล้วเบาะกว้างมากอะ่ะ คือมันนั่งสบายสุดๆ มีแอร์หลังให้ด้วยนะครับ แล้วคือแบบ มันคือรถที่เบาะนุ่มนั่งสบาย ไปแบบเป็นรถครอบครัวก็ได้รถสไตล์รถบ้านแบบปิกนิกกับครอบครัวเดินทางกับครอบครัว หรือจะใช้คนเดียวเดินทางไกลต่างจังหวัดนี่ตอบโจทย์หมดเลย เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ไฮบริดยังไงก็แรง ด้วยความแรงด้วยความขับดีด้วยระบบช่วงล่างต่างๆ ผมมองว่ารุ่นนี้ยังเป็นรุ่นที่น่าใช้อยู่นะ รถปี สิบเก้า ได้เครื่องยนต์ไฮบริดก็วิ่ง ยี่สิบ กว่า